สวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆที่แบตโน้ตบุ๊กหาย
วันนี้เรา ได้โน้ตบุ๊กเก่าๆมาหนึ่งเครื่องนะครับ จากเงินหกสิบบาทซื้อมา ตอนนี้เราจะมา ทดลองกันว่ามันจะใช้ได้ไหม โดยตัวโน้ตบุ๊กอันนี้ก็รุ่นเก่ามากแล้วครับ ซื้อมาแบตเตอรี่ก็ไม่มีละ แบตเตอรี่คงหายหรือพังยังไงไปไม่รู้ แล้วเขาก็ขายต่อมาอีกทีหนึ่ง วันนี้มาพบกับช่างใหญ่ของเราเดี๋ยวเรามีสายชาร์จโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ แต่ไม่มีแบตเตอรี่ อ่า เดี๋ยววิธี วิธีแรกเราจะลองเสียบสายโน้ตบุ๊กกับไอ ตัวเครื่องโน้ตบุ๊ก
เสือกเสือกรีดเลือดแตกเลย
แล้วก็ลองเสียบกับ ปลั๊กไฟนะครับ
เปิดดิ
นี่ แล้วแล้วเราลอง
ดูนะครับไฟไม่ขึ้น
ไฟไม่ขึ้นครับ
อย่างมาดังแก๊ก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 
อันนี้ ลองเปิดดู
ว้าว
เปิดก็ไม่ติดนะครับ ไม่ออกเลย ตอนนี้ครับ เราเปิดปลั๊กไฟแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูช่างใหญ่ของเรา
เดี๋ยวเราก็มี
จะทำวิธี
มีอุปกรณ์พิเศษ
ทอมซ่อมโน้ตบุ๊กแบบบ้านๆ วิธีบ้านๆเลยครับ
ก็ถอดปลั๊กอะไรเรียบร้อย
เราถอดปลั๊กถอดอะไรให้ออกหมดเรียบร้อย แล้วเรามาดูครับ อ้าวนายช่างใหญ่ต้องทำยังไง
นี่คืออุปกรณ์พิเศษ
อ้าว ต้องมีสายไฟครับ
คิดค้น
สายไฟ ยาวประมาณหนึ่ง เสียบตรงไหนต่อกับตรงไหนครับนายช่าง เดี๋ยวรอนายช่างทำก่อนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
วิดหน่อยเหรอ
ตอนได้เสียบแล้ว
ครับช่างใหญ่ มีแค่สายไฟกับกรรไกรครับ แล้วก็ปากอีกนิดนึง เสียบสายไฟ เข้ากับขั้วของแป้น จะมี มีนี่นะครับ ตัวนี้เป็นแป้น แป้นของชาร์จแบต ไอตัวสายชาร์จที่เราจะเสียบเข้าไปให้ต่อกับตัวทองแดง ทองแดงที่ออกมาข้างนอก โดนแป้นหรือโดนกับทองแดงมั้ยอ่ะ อ๋อ นี่ครับ ต่อหาสาย
ถ้ามันโดนถ้าถ้าโดนเกินสองอันถ้าเดินถ้าโดนนอกจากสองอันนี้ก็ช็อต
อ๋อ
กล้านะ
ใช้นี่ครับ ให้ให้ทองแดงโดนหัว หัวท้าย ที่เป็นไอ้ทองแดงออกมาเป็นซีซี
เราก็จะมาทดลองกันนะครับ
เอาครับ
อ้าวทุกคนเตรียมตัว
ตอนนี้เราก็จะมาทดลองนะครับการเสียบ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอ๊ะ มันจะมาเหมือนเดิมไหม
เสียบเข้าไปแล้วครับ ตอนนี้เสียบเข้าโน้ตบุ๊ก
โชคดีนะช่างนะ
เดี๋ยวครับ
ทุกคนลง
เราก็จะมาเปิดสวิตช์ อ่าเปิดสวิตช์เสร็จแล้ว
ไฟมีไหนบ้างไฟมีไหนบ้าง ไฟมีไหน
เกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อยครับ